มา
多くの死霊兵はクロードによって倒されたが、さらに多くの兵が蒙古の船に乗り込み、対馬侵奪を巡らしていたのだった。クロードは水軍の一つを奪い取り、それを弾みにスクバタール勢を滅ぼさんとする。
มาต่อกัน แวบกระแสสงครามบทที่หนึ่งลงมาเรื่อยๆซุ่มในกองหญ้าก่อนโอเคสองตัวตัวนี้หันหน้ามาหาเราไอตัวนั้นหันหน้าไปหาคนอื่นถ้าเกิดกงยิงจะตายไหมเนี่ย
ไม่น่าจะตาย
ไอ้เหี้ยมันไปตายวะมันเห็นแล้วไม่น่าเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเจอแค่นั้นอ่า
มามาข้างหลังตัวหนึ่ง
หาก็จัดการสิครับเยี่ยม
เราเสียบไง
ระวังระวังมันกำลังมันเห็นคนปะ
อยู่ในพงหญ้าเนี่ยแหละอยู่ในพงหญ้าเนี่ยแหละ
ไม่เจอแล้ว
อืม
หมดไส้แตกเก็บอ่ะเก็บลูกกระสุนเก็บธนู
ก็ก็ตอนเล่น story อะทนหลบในพงหญ้าอย่างเดียว
<laughs> เออ
วิ่ง วนไปวนมาเสียบหลัง
เออก็ทำได้
อืมอืมเล่นได้หลายวิธี
อือฮึอยู่บนเรือ บนเรือหนึ่งตัวแล้วก็ข้างล่างสองตัวมั้งเนี่ย
อืม
เอาไงอยากลองยิงหัวแป๊บนึงนะเป็นธนูนักธนูยังไงวะยิงเออ
มันมี skill ยิงไหม
เห็นมันบอกว่าอูตายมี skill มี skill มี skill อยู่มี skill บอกกับว่ายิงแรงขึ้นหรืออะไรมาอย่างเงี้ยเอาหลังเลยจึกสวัก
ทำไมมันเข้าเพจตัวเองไม่ได้วะอ๋อได้ละ
ได้ยังอันนี้ live live แบบไหนเนี่ย
ก็
ไลฟ์ใน
รวมอะ
ไลฟ์ในเพจหรือไลฟ์ในไหน
ไม่ใน โอ บี เอส
โอเค
ยังไม่มีใครดู
วาย ทน
อืม
เร็ว
อ๋อ
ไปทางซ้ายขึ้นไปทางซ้ายไปเลยขึ้นไปก่อนเลย
อ่ะ
ขึ้นไปก่อนเลยแล้วจัดการตัวที่เนี่ยตัวที่เห็นหน้าสุดเออ ไปเอาเลย
พร้อมกันไหม
จึบ ไซแทร็ก ไป
เลือดเต็ม
โอ้โห
เลือดเต็มอยู่ใช่ไหม
เพียบ
นี่เดี๋ยวกระโดดบนนี้ก็ได้มั้งเนี่ย เกาะได้ไหมวะ
เออ ก่อได้อยู่ก่อได้อยู่ก่อได้อยู่
อ่าเยี่ยม
แล้ว เราจะฆ่ายังไงมีแม่งมีโคตรเยอะเลย
เดี๋ยวเอาแม่ทัพก่อนเว้ย แล้วก็ใช้ท่าไม้ตาย
อ่าได้งั้นกูงั้นกูเอาตัวซ้ายตัวนี้นะ
ใช้ได้ไหมวะ เฮ้ยท่าไม้ตายไม่มี
เหี้ย
คิดว่ามีกะว่ากระโดดลงมาแล้วจัดท่าไม้ตายเลยไง
เดี๋ยว ไอ้อ้วนเดี๋ยวจัดการเอง อุ้ยเหี้ยกระเด็น
อืม
เฮ้ย
蒙古の船乗りを打ち倒し、クロードは船を沖へと走らせる。
ไป เปลี่ยน ไปประตูว้าว แวบ
クロードに船頭はいらない。
อ้าว
海の神が船を進めるから
อะไรยังไม่มาไงอ๋อ
興津風が
ทางนี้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 
帆をはらませ、早手のごとくスクバタールの水軍へと走らせる。
โอ้โหเจอไอ้วิญญาณอีกแน่เลยสงสัย ไปแล้วนะ
อืมไปเลย
そして一日が過ぎ、クロードは帆を畳み海に浮かぶ一隻の船を見つけた。クロードは音を立てずに敵の船に乗り込む。
ไป รอเข้าไปเรือศัตรู มีโรนินอยู่ข้างหน้า เอาไง ยี่เดี๋ยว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 
หลบอยู่
檻の中には殺されたばかりであろうムクロがある。その者たちの魂は
ฆ่าแม่งเลยแล้วกันไป
悲しげに灯籠に照らされている。
เดี๋ยวกระโดดขึ้นหลังคาแล้วก็
ไป
เราควรจัดการตัวไหนก่อน
จัดการโรนินก่อน
ไม่ถึงมั้งเนี่ย
ถึงไหม
เดี๋ยวลองวิ่งกระโดดไปนะถ้าไม่ถึงก็ลุยเลย
อ่ะ อ่ะ เยี่ยม
โอเค
อุ้ย
ผีไม่เหรอข้างใน
อ๋อเจอผี แล้ว ทำไงวะจะผีนี่คือ กำจัดโจรสลัดเหรอ
เราต้องช่วยผีอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ ไม่ใช่ ไม่ให้กำจัดโจรสลัดก่อนลงไปลงไปอีก ขึ้นข้างบนดีกว่าทนไป
อ๋อ เจ็บไอ้นี่ก่อนได้นะเนี่ยเออ
ขวา ขวาตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง วัวขวา
เจ็บก่อนนะตัวเนี้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่ทันละ
ไม่ทันละ มันมีตัวหมอบอยู่ไง เข้าใจคนละขวา
ขอโทษที
มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ช่างมัน โอ้โหผีโคตรเยอะ ว้าว เห็นแล้ว
อ้าวไปทางไหนวะ โทษที
อุ้ยเอ้ยไม่โดนสักทีวะเออ ไปละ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 
最後の敵を倒すと、近くの檻から悲鳴にも似た声が聞こえた。
นี่โคมวิญญาณสามารถเผยตัวผีได้
ผีโดนขังได้ด้วยวะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเจอผีแล้วนะ
檻を開けると、
ไป
哀れな魂は霧の中に消えていった。
รอตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
すると
น่าจะได้
クロードを足止めしようと
หลบหนีจากวิญญาณไฟ
別の船が追いついた。クロードめがけて
เชี่ย
容赦なく火の矢の雨を降らせる。
เราต้องวิ่งกลับวะ
น่าจะวิ่งกลับว่ะ ไม่แน่ใจ ตะกี้ก็ไม่ได้อ่าน
อุ้ย
ไหวไหม
ธนูได้ได้ได้วิ่งไปเรื่อยๆเลย
เออโอเค
อย่าหยุด อุ้ย
ขึ้นเรือผีสิง
เหมือนเล่นไอ้นั่นเลยอันชาร์ต
<laughs>
เฮ้ยเราไปไหนเนี่ย
มันบอกให้ขึ้นเรือผีสิงเฮียลำไหนวะ หรือลำเดิมเมื่อกี้
ลำนี้หรือเปล่าเฮ้ยนี่นี่ไปทางนี้ นี่เดินบนเชือกนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
クロードが船に押し入る。
人の影が見えぬ甲板には
เฮ้ย
灯籠だけが怪しく揺れていた。
ผีเห็น
しかし目を凝らすと、霧の中に死霊兵が潜んで。
เพียบเลยเพียบเลย อุ้ย อุ้ย
หลังไม่เป็นไร กินยาแป๊บ เดี๋ยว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 
เออมี skill ดูดเลือดดีว่ะ
ไป
ช่วยได้เยอะ
ไปต่อเลย
มือชอบไปโดน อาร์ สอง อยู่ไหนวะเนี่ยอุ๊ย
เดี๋ยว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  เอ้ย โอเค เห็นไหม
ไม่เห็นมันอยู่
ไม่อยู่ไกลไป
ไม่อยู่ในรัศมีเออ
ขึ้นข้างบนหรือข้างล่าง
ขึ้นมาข้างบนละ อุ๊ย เพียบเลย
มีกระดิ่งไหมเนี่ย วด ดับ
船に静けさが戻った。
เรือเงียบสงัดลงอ่ะกลับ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 
クロードに戦いを挑む死霊兵は
ไป
もういないようだ。クロードは己の船に戻り、先を急いだ。
ผู้เนนิโมโดริ กับเรือ ไปแล้วนะ ว้าว
クロードが目指すのは残る死霊兵の
ไป
เฮ้ย
水軍、
ลืม
อ้าวเฮีย
そして隊長
เราทำไงวะเนี่ย
ไม่เป็นไรขึ้นขึ้นขึ้นได้ขึ้นได้ไม่เป็นไร
スクバタール。
ไปกวงไปละ ว้าว
クロードよ、
เฮีย
ここでは逃げも隠れもできまいぞ。
ไปไปยังไงวะเนี่ย
海と
เดี๋ยวมันจะปะเดี๋ยวมันว้าไปให้
情けなど通用せぬ場だ。さあ、我が自慢の税を見るがいい。お前を死霊兵に加えれば、対馬をつつがなく収められよう。
อ๋อ
クロードが降り立ったのは
ไป
海賊たちの隠れ家。近辺の海賊たちがスクバタールに仕えるためこの地に集まっていた。スクバタールが対馬を制した暁には金銀財宝と住処を約束したのだ。
แม่งกูมาทางนี้ดีกว่า แวบ ต้องรอบเลนไป หนึ่งตัว นอนอีกหนึ่งตัว นอนสองตัว เดี๋ยว อีห่า
ไอ้ตัวนี้น่าจะจับได้เลยเนี่ยอยู่ไกล
เอาเลย
แล้วก็ไอ้นั่ง
มีตัวนอนอยู่ทางขวา เอาเลย ไอตัว ไอตัวนอน ไอตัวนอนระวังด้วย ไอตัวนอนอ่ะ
อ๋อเราเสียบไม่ได้เหรอวะอ๋อได้ได้ได้
古びた船着き場の先には、
ไปหมดแล้ว
水中の岩に乗り上げた船の墓場があった。船の上には、スクバタールに操られた
ขึ้นเรือ
蒙古、浪人、賊の死霊兵が待ち構えている。
อือหือ เอาชนะมองโก เอาชนะโรนิน เอาชนะโจร มึงหมด หมดทุก
ทุกเผ่าพันธุ์
เออ แม่งมาทุกอาชีพเลยมึง อ่าเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย
อ้าวไม่ใช่ทางนี้เหรอ
ใช่ ถูกถูกถูกแต่ตะกี้เหมือน
มีเงามีเงามีเงาเว้ยดูเงาได้
เออ ไป ไปต่อ
แสดงว่าเกมมันลืมลืมเก็บเงา
<laughs> เรือเก็บตรงนี้ใช่ไหม
เออ เนี่ยเห็นเงาจริง ข้างหลัง อ๋อตายแล้ว
โอ้ยแหงเห็นเงาไอ้ตูด <laughs> ดูยากจะตายเงา
อุ้ย
เดี๋ยว
เอาไม่เห็น
蒙古の死霊兵が成仏し、
เออ เป็นซามูไรมันก็ง่ายดีนะทนเนอะ
スクバタール勢の力が弱まる。
อืมฟันแรงดีแล้วก็
พลังพลังไม่ค่อยลดด้วย
เล่นแบบนินจาได้ด้วย
อืม มา เอาพลังก่อนมา
บอกเยอะแยะ ไม่ไม่ซีเรียสเรื่องพลังเลยตั้งแต่ใช้อาชีพเนี่ย
<laughs> เหรอ
อืมอาจจะพิวพิวไปพิวน้อยลงบ้างอ๋อว่ายน้ำได้
ใช่ว่ายน้ำได้ อุ้ย
อุ้ย โดดผิด
อุ้ย กินน้ำแป๊บไปขึ้นข้างบน ขึ้นยังเอาเลยนะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนหมดเลยอะ
นี่แน่
ขึ้นขึ้นมาผิดทางว่ะ
เอ้ยติดอะไรวะ
クロードは賊の死霊兵をすべて打ち
ติดเสาหรือเปล่า
เออ
倒した。
เอาชนะโรนิน อยู่ไหนล่ะโรนิน
สวัสดีครับคุณคมกิตขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ
โรนินอยู่ไหนวะ อีกเรือหนึ่งแน่เลยมานี่มา มาตามกูเนี่ย ได้บอกวะ
อ้าวทำไมกระโดดไม่ได้วะ
นี่วะ เหมือนนี่ใครเห็น ผู้ใด อ๋อนี่ไงวิญญาโรนิน เอาละวะสองตัวเละเทะซะ
อุ๊ย
อะไรทน
ยังว่ายน้ำอยู่เลย ว่ายน้ำอยู่เลย
มึงว่ายไปไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนวะอ๋อขึ้นมาแล้วขึ้นข้างบนมา
นี่ไงเฮ้ย
อะไร
อุ๊ย ลืมกดสี่เหลี่ยม
เอาเอาทางนู้นก็มีเหรอวะ
วิญญาณ ใส่หมวกเหมือนโจรสลัดน่าจะเป็นโรนิน
โรนินถูกต้องไล่แตกไปแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยว มีไหม
ไม่มี
หมดแล้วน่าจะหมดแล้วมั้งไป ข้างไหนข้างบนอีกตัวนะน่าจะมีอีกชุดหนึ่ง
เหมือนเพียบเลย
อะไรวะ ฆ่าใครวะเนี่ย นี่แน่
浪人の死霊兵は風とともに消えていった。
จบ
เฮ้ย เหมือนมีใครเห็นไม่ใช่ใช่ไหม หลอนหลอน
มันให้สังหาร ฟุตบะและองครักษ์อยู่ไหนวะ อะไรทนทำอะไร
ไม่กระโดดฟันเฉยๆเพราะว่า
นี่อยู่ตกใจ
มันชอบโผล่มาไง
กูคิดว่าเจอใคร ประเด็นคือ ไปฆ่าบอสไปฆ่าบอสตรงไหนวะเนี่ย
อ๋อนู่นไงสามตัวนะอยู่ไกลๆนั่น
เราเห็นละ
เราน่าจะกระโดดเสียบเพื่อทุ่นแรงบ้างก็ดีนะ
ใช่ ทนจะเหลือท่าไม่ตายอยู่ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวกระโดดเสียบแล้วก็จัดท่าไม้ตายเลยนะ
ทนเอาตัว ทนเอาตัวกลางไป เดี๋ยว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 เห็นจ้ะได้ยัง ได้ยัง
มันต้องกระโดดลงไปอ่ะได้ละ
โอเค เอาเลย เยี่ยม
หุยระเบิด โอ้ยโหดโหดโหด
ระวัง อุ้ย
โอ้ย
โอ้พลังแม่งโคตรเยอะ
เออดิ เดี๋ยวเก็บตัวอ่อนก่อน
ไป ไม่ไม่ไม่มีอ่อนสักตัวเนี่ย ตายแล้วหัวหน้าตายแล้วหัวหน้าตายแล้วโอนี้ตายแล้ว
มีอยู่มีอยู่ โอ้ย ขนาดฟาดไม่โดนนะเนี่ย
ไปฟัน
อ่าหนึ่งตัวแล้ว
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเนี่ยเดี๋ยวคงจัดการให้เดี๋ยวคงทำให้กาดแตกให้เอาไปไหน
อุ้ย ตก
ไปไหน
ตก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 
勝ったと思うでないぞ。
เออ
乙女が。
กระโดดเยอะไปหน่อย
เฮ้ยยังมีอีกเหรอ โอ้โห
ไหนวะ
ข้างล่างเลยแหละ
อุ้ยเพียบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ตาย อุ้ยเหี้ยแม่งไม่น่าเลย
อุ้ยกระเด็น มีกระเด็นตกน้ำด้วย โอ้
เหนื่อย ไหวไหม
ได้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 
ไป เมาแล้ว เนี่ยกำลังมาอีกตัวกำลังมา เดี๋ยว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 
อุ้ย กินกิน
果たして
โอเค
ツクバタールは倒れた。
ไปจบ
操られていた死霊兵は成仏し、
แหมถ้าไม้ตายได้พอดี
対馬から離れていく。
ช้าไปหน่อย
クロードは勝利の喜びをかみしめたが、イオとの決戦が迫っていることは明らかであった。
เฉียบไปจบฉาก ไปเรียบร้อย ได้อะไรมาปะเนี่ย ปึ๊บ อือหือได้มาแต่ของ โอเคจบฉากอีกหนึ่งฉาก